การให้ที่ไม่มีเสียง ในมุมเล็กๆของเมืองที่เร่งรีบ มีชายชราคนหนึ่งชื่อลุงดำ ผู้ซึ่งใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในบ้านหลังเล็กๆที่สร้างด้วยไม้เก่าๆ ลุงดำไม่ได้มีทรัพย์สินมากมาย หรืออำนาจใดๆในสังคม แต่สิ่งที่เขามีคือหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยการให้ การให้ที่เงียบงันและไม่ต้องการการตอบแทนใดๆ ทุกเช้าตรู่ก่อนที่เมืองจะตื่นเต็มที่ ลุงดำจะถือกระสอบผ้าใบเก่าๆเดินไปที่ตลาด เขาเก็บผักผลไม้ที่พ่อค้าแม่ค้าไม่ขายแล้ว เพราะมันดูไม่น่ารับประทาน เขาจะนำของเหล่านี้กลับไปล้าง ทำความสะอาด และจัดเรียงอย่างสวยงามในตะกร้าไม้เล็กๆที่เขาสานเอง จากนั้นเขาก็จะนำไปวางไว้หน้าประตูบ้านที่รู้ว่ามีคนลำบาก โดยไม่เคยบอกใครว่าเป็นเขาที่นำมาให้ มีหญิงม่ายชื่อป้าสาย ที่อาศัยอยู่ในบ้านใกล้ๆ เธอสูญเสียสามีไปเมื่อหลายปีก่อน และต้องเลี้ยงดูลูกชายตัวเล็กเพียงลำพัง ป้าสายไม่เคยรู้เลยว่าใครเป็นคนที่นำอาหารมาวางไว้ให้เธอในทุกเช้า แต่เธอรู้สึกอบอุ่นใจเสมอที่ยังมีคนห่วงใย อีกตัวอย่างหนึ่งคือน้องพลอย เด็กหญิงวัยสิบขวบที่อยู่ในโรงเรียนชุมชนเล็กๆ รองเท้าเธอขาดจนมองเห็นเท้า ลุงดำสังเกตเห็นและในคืนนั้น เขานำรองเท้าคู่เก่าของตัวเอง มาซ่อมแซมจนเหมือนใหม่ และแอบนำไปวางไว้ที่หน้าบ้านของน้องพลอย โดยไม่เปิดเผยตัวตน ในวันที่ฝนตกหนัก ลุงดำยังยืนอยู่กลางถนนเพื่อช่วยคนข้ามโดยไม่สนใจว่าเสื้อผ้าของเขาจะเปียกชุ่ม หรือเขาจะต้องทนหนาวเพียงใด หลายครั้งคนที่เขาช่วยอาจไม่ได้ทันสังเกต หรือขอบคุณเขาเลย แต่ลุงดำกลับยิ้มอย่างสุขใจเมื่อเห็นว่าคนอื่นปลอดภัย การกระทำของลุงดำไม่ได้สร้างเสียงดังหรือปรากฏบนหน้าโซเชียลมีเดีย แต่สิ่งเหล่านี้กลับสร้างแรงบันดาลใจอย่างลึกซึ้งให้กับคนในชุมชนโดยไม่รู้ตัว บางคนเริ่มนำอาหารไปแบ่งปัน บางคนเริ่มช่วยเหลือผู้อื่นในแบบของตัวเอง และสิ่งนี้เองที่กลายเป็นพลังแห่งการให้ที่ไม่มีเสียง แต่สะท้อนถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะในโลกที่ผู้คนต่างเรียกร้องความยอมรับ บางครั้งการให้ที่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน คือสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างแท้จริง